เจ้าหน้าที่บุกจับกุมชาวบ้านรวมกลุ่มการมั่วสุมซ้อมไก่ชนนะคะ แล้วก็แต่งรถจักรยานยนต์ซิ่งค่ะจำนวน 6 ราย โดยสามารถหลบหนีไปได้ 1 รายนะคะ พบมีปัสสาวะสีม่วงทั้ง 6 คน แล้วก็ยาบ้าอีก 6 เม็ดค่ะ นายนิวัฒน์อัญชุรี ปลัดอาวุโสอำเภอชื่นชม พร้อมด้วยปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอชื่นชมค่ะ ได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ชื่นชม ร่วมกันเข้าตรวจสอบกลุ่มชาวบ้าน ซึ่งได้ทำการมั่วสุมซ้อมไก่ชน และแต่งรถจักรยานยนต์ซิ่งภายในหมู่บ้านกันเป็นประจำ เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจสอบบ้านเลขที่ 96 บ้านผือ หมู่ที่ 6 อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม ก็พบกำลังมั่วสุมอุ้มไก่มาซ้อมกันอย่างสนุกสนาน เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ก็วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางค่ะ โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 6 ราย แล้วก็หลบหนีได้ 1 ราย ทิ้งไว้เพียงรองเท้านะคะ โดยมีนายตะวันสุขุมาศอายุ 30 ปี เป็นเจ้าบ้าน นายอาทิตย์แสงจันทร์อายุ 34 ปี นายอนุรักษ์ร้อมก้อม อายุ 33 ปี นายจักริดศรีโสภาอายุ 28 ปี นายดอนแสงจันทร์อายุ 42 ปี นายสัญญาสุขุมาศอายุ 19 ปี เป็นหลานของนายตะวัน ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการตรวจค้นภายในบ้าน ก็พบของกลางยาบ้าอีก 6 เม็ดค่ะ ที่โยนทิ้งไว้ขณะที่เจ้าหน้าที่วิ่งเข้าตรวจค้น แล้วก็ผลตรวจปัสสาวะพบฉี่สีม่วงทั้ง 6 รายนะคะ เจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อหาร่วมกันชุมนุมหรือมั่วสุมฝ่าฝืนข้อกำหนดประกาศหรือคำสั่งที่ออกโดยมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2558 นำผู้ต้องหาทั้ง 6 ราย ส่งพนักงานสอบสวนสภ.ชื่นชม เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ส่วนนายตะวันสุขุมาศอายุ 30 ปีในเบื้องต้นได้แจ้งข้อหาเพิ่มมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือยาบ้า ไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายค่ะ